เกมฝึกสมองประลองปัญญา ลากเส้นตรง 6 เส้น ให้ผ่านจุดครบทั้ง 16 จุด โดยไม่ยกปากกาเลย เฉลย เริ่มจากลากเส้นตรงเส้นที่ 1 ลากเส้นตรงเส้นที่ 2 ลากเส้นตรงเส้นที่ 3 ลากเส้นตรงเส้นที่ 4 ลากเส้นตรงเส้นที่ 5 ลากเส้นตรงเส้นที่ 6 วิธีลากเส้นแบบนี้ก็จะลากเส้นผ่านจุดครบทั้ง 16 จุด และไม่ต้องยกปากกาเลย ลากเส้นตรง 6 เส้นให้ผ่านจุดครบทั้ง 16 จุด โดยไม่ยกปากกาเลย น้องๆ และเพื่อนๆทำได้ไหมเอ่ย ยังมีวิธีลากเส้นแบบอื่นอีกไหม คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยจ้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ